วันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 ดร.เอกพันธ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี
ขอเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการพัฒนาศักยภาพและบทบาทหน้าที่ของแกนนำสุขภาพในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามช่วงอายุให้สมวัยของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ณ บัดนี้ครับ
โดยมี ดร.ศิริพร อินทร์ใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยมีนายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากนางนภาพร ทองสุวรรณ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดิมบางนางบวช
เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องการพัฒนาศักยภาพและบทบาทหน้าที่ของแกนนำสุขภาพในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กตามช่วงอายุ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาราชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี